สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์อด V หนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นไม่แนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่ แปดสิบเอ็ด ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบห้า นะ อันนี้ก็เป็นข่าว โอ เค เอ็กซ์ นะ ก็เปิดเทรดนะ เปิดเทรด XAUT นะ อ่า หรือ Gold Future นั่นเองนะ ทั้งเป็นฟิวเจอร์แล้วก็แบบ Margin นะ เป็น Gold Future นั่นเองนะ อันนี้ก็เพิ่ง list บน โอ เค เอ็กซ์ นะ ไม่นานนี่เองนะ ก็เป็นตัวแทนของทองคำในโลกคริปโต จริงๆก็มีหลายตัวนะ แต่ตัวนี้ออกโดย Tether นะ Tether ก็เป็นผู้ออก USDT ขนาดเบอร์หนึ่งของโลกคริปโตนั่นเองนะ ตัวนี้นะ ก็บน โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยก็มีเทรดแบบทั้ง Margin นะ Margin ก็ สิบ เอ็กซ์ นะ อ่า แล้วก็ถ้าเป็นฟิวเจอร์ก็ ห้าสิบ เอ็กซ์ นั่นเองนะ นี่นะก็เป็นเว็บของเขานะ อ่า นี้ก็จะเป็น Tether Gold Future เนี่ยเขาจะมีข้อมูลคร่าวๆให้ดูใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะ อ่า บน CoinMarketCap เนี่ยก็จะมีข้อมูลแสดงแต่ volume เทรดก็ไม่ได้เยอะนะ ตัวนี้ก็เนี่ยมีเหรียญทั้งหมดเนี่ยเต็มที่ก็สอง สองร้อยสี่สิบหกล้านนะ ห้าแสนสองหมื่น อ่า นี่ประมาณนี้สองร้อยกว่าล้าน เอ๊ะ สองร้อยกว่าล้าน สองแสนนะ อีพันหมื่นแสนละเออ นั่นแหละ นั่นเอง นั่นเอง งงงจำนวนเท่าไหร่เนี่ย งงอยู่ อ่ะ ประมาณนี้ แต่ volume ไม่เยอะนะตัวนี้นะ พันหมื่นแสน เออ สองแสน เออ อ่ะ เป็นสองล้านนะ อ่ะ แต่ตัวนี้ก็ มัน มันก็เป็นเหมือนตัวแทนเนี่ยแหละ ตัวแทนของทองคำอ่ะนะ อ่า อ่ะ ไปดูนี่ก็ อ่า เป็นถ้าเราพิมพ์นี่นะ อ่า X A นี่นะ ก็จะมีสองตัวนะ ก็จะมีทั้ง Margin แล้วกับ Future ถ้าคนเล่น โอ เค เอ็กซ์ ก็จะรู้ดีนะ อ่า แต่ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะเล่นกับ Future นะ แต่ถ้า Future มันก็จะมีความผันผวนสูงนั่นเองนะ ก็ใครจะเล่นก็ระมัดระวังด้วย ก็ถ้าเกิดโอกาสดีๆก็อาจจะเข้าไปเล่น เพราะตอนนี้ราคามันก็อยู่ประมาณสัก สามพัน ยู เอส ดอลลาร์ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าตัวนี้มันมันแบ่งยังไงนะ ว่าเขาเอาทองกี่กิโลนะ ที่ไว้ สามพันหนึ่งร้อย เนี่ยนะ ไม่รู้ว่าเขาขายกันเป็นออนอะไรเงี้ยนะ อ่า ก็ถือว่าราคาสูงอยู่นั่นเองนะ ก็รอจังหวะสูงๆ อาจจะไปถึงสัก อ่า เจ็ดแปดพันนะ อาจจะค่อย short อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะ จะประมาณนี้นะ ใครสนใจก็มาเทรดได้นะ โอ เค เอ็กซ์ นะ เทรด Gold นั่นเอง Tether Gold นะเอง ทองโลกคริปโตนั่นเองนะ อ่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงนะ ใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีเจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย